อันนี้หนูจะเติมปาก T01
ค่ะน้ำต้องจองไหมอันโอ้ย
ตัวนี้
สวยมากอุ้ยสีนี้สวย
เดี๋ยวหนูขอปัดแก้ม
สีนี้สวย
อันนี้จะเป็นปัดแก้มดูโอ กันน้ำเหมือนกัน
กันน้ำอีกแล้วค่ะ
ใช่ตัวนี้ เป็นแต่ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีม เนี่ย
คือมันจะติดทน
มันก็จะติดทนเพราะตัวนี้มัน
เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมค่ะดูนี่ค่ะโอเค
เป็นเนื้อครีมนะครับ เพราะตัวนี้เหมาะสำหรับการเล่นสงกรานต์เหมือนกัน เพราะว่าสีฝุ่นนะครับตัวนี้มันจะติดทน กันน้ำ แบบนี้เลย
ทา
ไม่รู้
แป้งพับทาตัวนี้
ใช่หรือว่าเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเอาตัวนี้ลงทับก็ได้
ลงก่อนลงก่อนทาแป้งพับถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ลงตัวนี้ก่อน
ตัวนี้
ตัวนี้น่าสนมากแล้วมันมีสองสีใช่ไหมคะ
มันจะมีสองสีครับ
ในหนึ่งตลับหนึ่งพาเลตมีสองสีค่ะ ก็เลือกได้เลยใครชอบโทนสีไหน
เลือกกันเลย นี่ครับ
มีทั้งหมด กี่เฉดสีคะ
มี8
8เฉดสีเลย โอ้โห เลิศเลิศมากๆใครชอบสีไหนนะแล้วชอบกันน้ำนะคะจะสงกรานต์แล้วต้องมาจัดหรือมาหาน้องเอกกี้ได้เลยที่บูธ cosluxe นะคะเซ็นทรัลลาดพร้าว โอเคค่ะบ๊ายบาย